สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษของน้องดีมบ้างนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราลงคลิปอะไรไปบ้างนะครับคือผมเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าที่เพื่อนๆชมเนี่ยเป็นคลิปที่ถ่ายเมื่อประมาณสัก 20 วันที่แล้วหรือ 2 อาทิตย์ที่แล้วทางนั้นนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมไม่เคยตัดคลิป 2 คลิปเนี่ยคือตัดเดือนหนึ่งก็ลงได้ 2 เดือนนะครับเพื่อนๆผมก็เลยเอาใหม่ขี้เกียจงดลงเลย 10 วันก็คือลงคลิปก่อนครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะทำสีท่อของเรากันนะครับ นี่ก็จะเป็นสีท่อน้องดีมนะครับ ก็ถามว่าเป็นท่ออะไรนะครับ เป็นท่อเนยนะครับใบนี้ก็คือให้เพื่อนแบบปิดเทปก่อนนะครับ สีที่เราจะทำนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นสีชมพูสะท้อนแสงนะครับ แต่ผมบอกเลยว่า ตอนแรกเนี่ยมันเป็นสีดำมันจะทำยากไหม
ก็ยากอยู่
ยากใช่ไหมจากที่สีดำเป็น
สีชมพูอ่ะ
คือจากสีดำอ่ะแล้วเราต้องพ่นเป็นสีขาวอ่ะ
ใช่
แล้วเราไม่รู้ว่าสีขาวมันจะติดหรือเปล่าไง แต่ขนาดขัดมากๆจะติดไหมติดใช่ไหม
ติดติดติดแต่ติดอะมันติดแต่ว่าสีอะมันจะแห้งช้าหน่อย
โอเค โอเคแต่เราไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะทำกี่วันแต่เราก็ไม่ได้เร่งรีบขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอันนี้เรามาทำท่อให้ดูเฉยๆว่า ถ้าเกิดว่าน้องดีมเป็นสีชมพูทั้งคันเนี่ยจะสวยหรือเปล่าใช่ไหมเพราะอันนี้เนี่ยมันเป็นท่อไทเทเนียมอยู่นะครับเพื่อนๆแต่อันนี้เนี่ยมันก็ดีเหมือนกันมันดูหรูหรามีราคานะเพื่อนๆโช้คนี้นะครับ 1,900 อาร์มครับ 1,200 1,400 ท่อครับ 5,000 ครับทั้งหมดนี้ก็10,000แล้วนะ3ชิ้นนี้10,000ครับชุดสี 1,800 ถังปั๊มติ๊กต้องเปลี่ยนนะถ้าเปลี่ยนถังนี้เนี่ยขอบล้อครับ1,000 กว่าบาท 1,200 1,400 แล้วแต่ราคาที่เพื่อนๆจะได้ดุมแท้เบิกใหม่ครับ 1,600 1,700 เนี่ยมันเป็นหมื่นแล้วนะเพื่อนๆ คือแบบเครื่องอีกแล่มอีกอะไรอย่างเงี้ยมันเกินหมื่นแล้วครับ เนี่ยก็เดี๋ยวเราจะทำสีชมพูกันไปดูมิติใหม่บ้างนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราให้เพื่อนผมทำสีก่อนนะครับไปลุย
พี่ปอทำอะไรอะ
นี่เลยเล่นเกมหน้ากำลังเครียดๆเลยเห็นไหมพอดีบวกมาเยอะกับ SBN99 ที่สำคัญอะเกมเว็บนี้มีให้เลือกเยอะมากๆมีให้เลือกมากกว่า 2,000 เกมเชื่อไหม
เชื่อ
ถ้าไม่เชื่อเชื่อไม่เชื่อก็ต้องไปลองเองนะครับผมบอกว่าเกมเว็บนี้เนี่ยมีเยอะมากและที่สำคัญเนี่ยสมัครสมาชิกใหม่นะรับโบนัสเพิ่ม 20% สุดไหม
สุดว่ะ
เช่นสมัคร 1,000 เนี่ยได้เพิ่ม 200 เป็นไงเยอะไหม
เฮ้ย
เยอะดีและที่สำคัญเนี่ยทำ turn ไม่ยากเลยบอกเลยว่าเล่น 7 วันเล่นครบ 7 วันเฉยๆนะแบบฝากตังค์50 50 อย่างเงี้ยครบ 7 วันรับไปเลย 300 บาทเป็นไง
300เลยเหรอ
3และที่สำคัญนะเขามีบริการฝากถอนผ่าน True Money Wallet ด้วยสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารและการเงินของเขาเนี่ยมั่นคงมากๆไม่มีปิดเว็บนี้แน่นอนเพราะเขาเนี่ยทั้งชัวร์และปลอดภัยทางด้านการเงินแน่นอนครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะก็เก็บหน้าจอนี้ไปหรือว่าอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยนะครับที่สำคัญฝากไว้ด้วยเลยครับกับ SBN99 อย่าลืมเติม S นำหน้านะครับวัยรุ่น โอเคครับเพื่อนๆขั้นตอนที่1นะก็คือเราจะสอนจากขั้นตอนที่1เลยนะครับก็คือเราจะขัดเอาขัดลุย โอ้
เย็น
ฮะ
ใจเย็นยังไม่ได้ขี่กระดาษทรายเลย
ใจ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะขัดก่อนนะแล้วก็มาดูกันว่าหลังจากที่มันขัดเนี่ยเนื้อเขาเรียกว่าอะไรเนื้อท่อแบบไหนถึงจะพ่นสีขาวได้ติดนะครับไป
ใช่
นี่ครับเพื่อนๆเราก็จะขัดกันเลยขั้นตอนแรกเราก็จะคือจะให้เพื่อนขัดเลยอ่ะขัดไปก็คือขัดให้เรียบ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 หรือว่า
ใช่ขัดแค่เอาสีเก่ามันออกแล้วก็ให้มันอะไรที่มันถลอกถลอกออกหน่อยมันจะได้พอเราพ่นแล้วสีมันจะได้เต็มมันจะได้ไม่มองน่าเกลียด
โอเคจัดไป จัดไปแต่กลัวผมกลัวสีขาวจะพ่นไม่ติดครับเพื่อนๆใครว่าติดหรือยังไงก็คอมเมนต์มาก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมนะว่าสีขาวจะติดหรือเปล่าไป อ๋อแล้วก็อันนี้นะครับเพื่อนๆแนะนำเลยว่าปิดไอ้ที่ว่ามันเป็น
ที่มันเป็นเลด
เลดไว้แล้วก็เป็นโลโก้แล้วก็เป็นเลดข้างหลังนะแล้วก็คือเราทำแค่สีตรงนี้ก็พอนะครับไป
ใช่
โอเคครับเพื่อนๆเราก็จะให้เพื่อนผมพ่นกันนะเพราะว่าไม่ต้องถึงมือผมบอกถ้าถึงมือผมเนี่ยก็คือ ถ้าถึงมือผมอะมันจะไม่มีคลิป ก็คือมันจะแบบชั่วไปเลยระวังสีกระเด็นเข้าหน้าแน่นอนนะ โอ้สีแบบนี้ก็สวยนะขาวครึ่งดำครึ่งอ่ะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอ่ะเดี๋ยวเราลองพื้นสีขาวก่อนนะครับเพื่อนๆอันนี้เนี่ยเป็นรองพื้นสีขาวสะท้อนแสงนะไม่ใช่ว่ารองพื้นแบบเขาเรียกว่ายังไงไม่ใช่รองพื้นปกตินะ แต่ รอบก่อนที่ผมพ่นเค้กผมใช้รองพื้นสีเทาก่อนไง นี่ก็เดี๋ยวเรารอเพื่อนพ่นเสร็จก่อนนะครับไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ลองพื้นไปอีกรอบแล้วนะครับตอนก็ผ่านมา 3-4 วันนะเพราะว่าเพื่อนผม ชนหมานะครับแล้วก็ไม่ได้พ่นเลยก็เดี๋ยวเราเก็บให้ดูกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือรองพื้นสีขาวเนี่ยแล้วมันก็ตกดินนะครับพ่นเคลือบๆไปนิดหน่อยเพราะมันอยู่ข้างล่างมันไม่ได้มีส่วนอะไรเยอะนะเดี๋ยวเราค่อยไปพ่นสีชมพูกันนะครับผมนะรอสีแห้งสักนิดนึงไปนี่ครับเพื่อนๆตอนนี้ท่อก็ออกมาอะไรแบบนี้แล้วนะครับอันนี้คือเราพ่นรอบแรกนะครับเดี๋ยวผมก็คงจะซ้ำรอบ2แล้วก็เคลือบแลกเกอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนที่มันเสร็จเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแต่ดูในกล้องเนี่ยเพื่อนๆอาจจะดูไม่รู้เรื่องนะครับเพราะมันเป็นสีสะท้อนแสงผมบอกเลยว่าดูในกล้องมันก็ดูไม่รู้เรื่องจริง ผมพูดเลยครับเพื่อนๆดูไม่รู้เรื่องเลยครับเพราะว่าในกล้องเนี่ยมันเป็นสีสะท้อนแสงและจริงๆคือ ดูไม่รู้อะมันดูยากมันต้องดูตอนในที่ร่มจริงๆนะครับก็เดี๋ยวเราเก็บให้มันเรียบร้อยแล้วก็เราไปดูตอนเสร็จกันนะครับเพื่อนๆว่าพอใส่เจ้าน้องดีมของเราเนี่ยจะสวยหรือเปล่า V3 นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยใครรับชมวีชั่นไหนหรือว่าชอบแบบไหนหรืออยากให้ทำเสื้อน้องดีมเวอร์ชันนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเพื่อนๆไป ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับก็คือเราจะเคลือบแลกเกอร์รอบสุดท้ายแล้วนะครับก็คือพ่น2รอบ ก็เน้นเป็นฝั่งที่ว่าเขาเรียกว่าไงนะฝั่งที่มันโชว์นะครับเพื่อนๆเพราะว่าฝั่งในเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลอะไรเยอะนะ นี่นะครับก็คือจะเก็บฝั่งนอกเอาก็เก็บแบบง่ายๆเลย แต่เรารอดูแบบว่าแกะเสร็จดีกว่านะครับเพื่อนๆถ้าเราดูแบบนี้มันก็จะเป็นสีชมพูแบบไม่ค่อยสวยแต่เราก็ไม่รู้ว่าเวลาที่เราใส่ไปจริงๆแล้วเวลาถ่ายรูปเนี่ยมันจะสวยหรือเปล่านะครับ ยังไง ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามไปด้วยนะนี่น้องดีมคือบอกเลยว่าคลิปใน YouTube เนี่ยตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ลงเหมือนเมื่อก่อนนะครับที่ว่าลงทุกวันนะตอนนี้อาจจะเป็นอาทิตย์ละ2คลิปหรือว่าเป็นอาทิตย์ละคลิปนะครับเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรครับเพื่อนๆรถไม่พังเลยครับเดี๋ยวพอพูดคลิปนี้ไปปุ๊บกลัวว่ารถจะพังอีกนะครับก็คือว่าจริงๆเนี่ยพี่เขาก็อยากปั้นเลยครับเพื่อนๆ แต่ว่ามันไม่มีรถที่ต้องปั้นนะ รถมันไม่พังนะ คือจริงๆตังค์ไม่มีหรอกไม่ได้เกี่ยวกับรถพังนะครับ เคลือบไปก่อนก็คืออาจจะพ่นไม่เท่านะเพราะว่ามันต้องเป็นศิลปะนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นศิลปะเนี่ยมันจะไม่ work นะ รอบแรกครับจะไปเบาๆเดี๋ยวเราไปดูตอนที่มันแห้งกันครับวัยรุ่นไปนี่เป็นยังไงล่ะท่อสวยไหม
เย้เค
แต่ดูจริงๆมันก็อาจจะลาวๆนิดนึงนะครับเพราะเรามาใส่ราวไงแต่คือเรายังไม่ได้เก็บพวกนี้ไงเดี๋ยวเรารอดูตอนเก็บกันดีกว่านะครับผมว่าจะสวยขนาดไหนและที่สำคัญผมฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆกับ @BN99 ผมบอกเลยนะครับเขาจัดมาให้แล้วเราก็ต้องลุยงานนะ นี่เป็นไง ไปเดี๋ยวเราไปลองใส่ท่อแล้วก็ลองฟังเสียงกันคิดว่าสวยไหมกันตอนอันนี้
ก็สวยอยู่แหละ
แต่เดี๋ยวเราไปลอง
แต่เหมือนสีในกล้องอ่ะมันจะไม่สะท้อนแสงไง
ใช่มันจะดูแปลกๆไปนิดนึงแต่เดี๋ยวเรารอให้มันแห้งให้มันดีๆแล้วเราก็ไปใส่ท่อกันนะ ไป
โอเค
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็คือสีท่อของเราออกมาเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วแล้วนะครับแต่จริงๆเนี่ยคือคอเนี่ยเราก็ต้องไปขัดสักหน่อยนะครับเพื่อนๆว่าคอเนี่ยมันเป็นคอเก่าแล้วก็ที่ผมขับตรงบ้านนู้นนะครับมันมีรอยถลอกบ้างแต่มันก็ไม่ได้รั่วไม่ได้อะไรนะครับคือมันยังใช้ได้ปกตินะเดี๋ยวเราจะเอาขัดใหม่ๆแล้วก็ให้มันหล่อๆนะครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆอยากดูน้องดีมหรือเปล่านะครับแต่วันนี้ผมจัดน้องดีมให้ดูแล้วนะก็เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกันครับเพื่อนๆหลังจากเราพ่นสีท่อเนี่ยเสียงท่อมันจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะใส่ฟังเสียงท่อกันใครอยากฟังเสียงก็คอมเมนต์มานะครับหรือว่าเพื่อนๆที่รับชมใน TikTok เนี่ยก็อาจจะได้เห็นก่อนนะครับแต่ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆและที่สำคัญนะตอนนี้ครับเพื่อนๆผมเนี่ยเป็นพ่อครัวนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูในคลิปในพวกใน TikTok นะเพื่อนๆจะเห็นผมทำกับข้าวแทนนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำคลิปใน YouTube แล้วตอนนี้แต่จริงๆคือผมก็ลงใน YouTube เหมือนเดิมแต่อาจจะไม่ได้ลงสม่ำเสมอหรือว่าลงทีแบบเมื่อก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ผมอยากเอาเวลามาพักผ่อนบ้างนะครับเพื่อนๆนี่อันนี้เนี่ยจะเป็นปลาทูทอดนะครับก็คือเฟิร์นเนี่ยชอบกินปลาทูและนี่ก็จะเป็นต้มยำปลาหมึกครับเพื่อนๆนี่ต้มยำปลาหมึกครับ และที่สำคัญเลยนะ ต้มยำมันไม่มีผักสีมันไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่และนี่ครับเพื่อนๆน้องดีม น้องดีมใครอยากให้ทำอะไรน้องดีมก็คอมเมนต์มาแต่เดี๋ยวไม่แน่ผมอาจจะเอาน้องดีมไปขับให้นี่นะครับเพื่อนๆน้องดีมเนี่ยผมอาจจะไปทำให้เละเหมือนเดิมนะครับก็คือเราจะทำให้เละแล้วก็ได้ปั้นใหม่อาจจะเป็นเวอร์ชัน4แต่เดี๋ยวเสื้อผมจะทำไวๆนี้แน่นอนนะครับฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยในอนาคตนะครับเพื่อนๆเพราะว่าสีนี้ไม่แน่เราจะพ่นเป็นสีเรืองแสงสีนี้ด้วยก็ได้เราไม่รู้ว่าสีไหนจะดีกว่านะครับฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะครับน้องดีมใจหนึ่งอะผมก็ชอบนะเวอร์ชันนี้เพราะว่ามันใหม่ทั้งคันนะครับเพื่อนๆแต่มันไม่มีคลิปให้ปั้นเลย มันไม่มีคลิปให้ปั้นเลยนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวว่าเราค่อยว่ากันแล้วกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบแล้วก็ลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญนะฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆกับ @bn99 จบๆเล่นแค่อาทิตย์หนึ่งก็ได้เพิ่ม300แล้วครับฝากไว้ด้วยใครอยากเล่นใครอยากหาเงินต้องไปที่นี่เลย @bn99
ก็เลยมีแอดนำหน้าด้วย
ใช่แล้ว